สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกมนี้ครับ ที่เราเคยเล่นกันไว้ในครั้งที่แล้วนะเมื่อนานมาแล้วแหละเกมเนี่ยคือตั้งแต่ปีที่แล้วมั้ง เราก็กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครั้งที่แล้วที่เราเคยเล่นไปรู้สึกว่าไอ้ขึ้นจรวดเนี่ยรับประกันเลยว่าทุกคนจะไม่รอด มันรับประกันแบบ 100% เลยนะตอนนี้ผมก็กำลังจะไม่รอดโอเคขึ้นมาทำไมอ่ะรับประกันแล้วว่าไม่รอดอ่ะขึ้นมาทำไมผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ เรามาเปิดคลิปกันใหม่ดีกว่าทุกคนก็สวัสดีครับเลยครับสวัสดีทุกคนเลยครับวันนี้เรามาอยู่เกมอันนี้ครับเกมแนวที่ทุกคนต้องหลบภัยพิบัติอะไรต่างๆแต่เรายังไม่ทันหลบภัยพิบัติเมื่อกี้เราก็ตายไปแล้วนี่ทุกคนเกมนี้มันมีสิ่งที่ผมชอบอยู่หนึ่งอย่างคือการผลักคนอื่นตก ตกไปตกไป <laughs> จะหลบแบบใกล้ตกแล้วก็จะหลบใช่ปะล่ะรู้ทันหรอกเอ้ยคนไหนยืนใกล้ๆวะผลักผลักผลักโอ้ย เนี่ยแหละชอบจัดๆเลยเอ้ยไอตัวเล็กหลบตัวเล็กหลบ <laughs> ล้มเราบอกมันล้มง่ายขึ้นนะทุกคน ไม่ได้หรอกเอ้ยข้ารู้ทันข้ารู้ทัน โอ้ยล้มง่ายเกินนะทุกคนวันนี้ผมก็มีคำคมด้วยนะปีกไก่ก็เหมือนไก่อะไรวะนะพัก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 โอ้โหอะไรครับเนี่ยมาทุกคนอันนี้เป็นด่านของคุกป่ะ คุกที่เป็นคุกกับข้าวเนี่ยไอเสียงเนี่ยไม่รู้เสียงอะไรนะทุกคนเขาฉลองตรุษจีนหรือเปล่าเกมนี้ไม่รู้นะเสียงแบบเหมือนเป็นประทัดนะเป็นเสียงในเกมนี้นะไม่ใช่เสียงบนชีวิตจริงของผมเป็นเสียงในเกม เสียงได้สงบไปละเราก็มาต่อกันเลยในคุกแห่งนี้นั้นเราจะไปซ่อนตรงไหนได้บ้างผมว่าขึ้นสูงๆไปก่อนดีกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นค่อยโดดลงก็ได้นะเราขึ้นมาน่าจะสูงสุดละเกิดอะไรขึ้นเอ่ยภาษาอังกฤษนะเราอ่านไม่ออกเราต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งถ้าเป็นการไฟไหม้ก็กระโดดตรงนี้น่าจะรอดไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้นะไม่รู้ดิมันเหมือนไฟไหม้อะเราต้องลงไปข้างล่าง อุ้ยนั่นไงไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้ไฟไหม้น่าจะยืนอยู่ตรงนี้รอดทุกคน หวังว่าจะไม่มีอะไรร่วงมาทับเรานะถ้ายืนอยู่ตรงพื้นหญ้าอ่ะมันไม่โดนไฟไหม้แน่นอนทุกคน แต่ถ้าชีวิตจริงนะถ้าคุณยืนอยู่แบบเนี้ยตายแน่นอน <laughs> ถ้าไฟไหม้บนชีวิตจริงต้องทำยังไงวะเนี่ยถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คงต้องปีนกำแพง ไม่แน่ก็ให้ไททัน60 เมตรเตะกำแพง เรารอดชิวๆทุกคนเนี่ยครับไฟไหม้มันจะไหม้เฉพาะสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะพวกพื้นหญ้าอุ้ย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 โอ้โหแล้วเราก็ต้องระวังไอ้พวกนี้ด้วยนะ ให้มันแบบไม่มาโดนเราโอเครอดมาได้ของยังไม่ไหม้หมดเลยโอ้โหรอดซะแล้วอะไรวะไม่เห็นท้าทายเลยไม่หนุกไม่หนุกอย่างโอเคมาอันนี้เป็นด่านสวนสนุกครับทุกคนก่อนอื่นเลยมาสวนสนุกเราจะไม่เล่นม้าหมุนครับทุกคนเพราะม้ามันหมุน เราจะไปเล่นอย่างอื่นอย่างเช่นสิ่งที่มันหวาดเสียวอย่างเช่นอันนี้สามารถหลบสึนามิได้เพราะฉะนั้นการที่เรามาเล่นอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่งน่าจะดีกว่านะทุกคนเพราะถ้าปีนอาจจะลงมาได้ยาก ถ้านั่งเนี่ยอาจจะแบบลงมาได้ด้วยเครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้เมื่อไหร่มันจะไปฮัลโหล มันต้องนั่งเยอะๆก่อนปะหรือว่ายังไงไม่รู้สิมันไม่มีปุ่มกดให้ไปนะเฮ้ยหรือว่ามันไปไม่ได้วะ มันไปไม่ได้ปะเท่าที่ผมจำได้ล่าสุด เฮ้ยไปได้ดิเนี่ยมันขยับอยู่นะทุกคน แต่ต้องมีคนขึ้นไปกดปุ่มปะ <laughs> มีคนร่วงตกมาตายเต็มไปหมดเลยเขาโดนอะไรกันนะเฮ้ยสึนามิสึนามิผมเห็น โอ้ยผมเห็นจากฝั่งนู้นนะทุกคนสึนามิแต่มันมาโผล่ฝั่งนี้เฉยเลยผมรอดแล้วทุกคนผมรอดแล้ว ขออนุญาตเลยนะครับปิดเสียงทุกคนนะทุกคนเราได้ปิดเสียงไปแล้วทุกคนก็เสียงประทัดมันน่ารำคาญจัดๆเลยนะทุกคนก็ใครที่รำคาญแล้วก็กดออกคลิปไปขออภัยด้วยนะครับเราผลักคนต่อ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มันตาย3คนได้ไงวะหักผลักอยู่ดีๆตัวปลิวกัน3คนแล้วก็ตายโอ้โหทุกคนเรามาถึงชิงช้าสวรรค์แล้วนะทุกคนชิงช้าที่จะพาเราไปสวรรค์ชิงช้าสวรรค์เนี่ยเขามีประวัติอยู่นะทุกคนทุกคนเราขึ้นมาจุดสูงของชิงช้าสวรรค์แล้วนะชิงช้านี้ก็อากาศเย็นดีครับอยู่ข้างบน อยู่ข้างในอันนั้นอาจจะอากาศไม่เย็นขนาดนี้ และอยู่ข้างบนนี้ก็จะตายง่ายๆโอเคเรายังไม่ตายนะทุกคนฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาวันพีดหกล้มคุกคานไม่เท่าไหร่ จะหนาวตายก็ไม่หยุดเนอ ปากเอื้อ <laughs> อะไรวะเนี่ยยืนอยู่เฉยๆก็ปลิวตายบ้าบอทุกคนผลักมันผลักยากขึ้นนะทุกคนผลักแล้วตัวเองจะตกเอง โอ้ย <laughs> มีใครมากระโดดเหยียบด้วย เอากระโดดลงเองเลย <laughs> มึงผลักกูดีนะกูกระโดดลงเองแม่งไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็น part 2ของเกมนี้แน่นอนทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีคำพูดไม่เหมาะสมหรือคำหยาบคายมากเกินไปยังไงก็ขออภัยจริงๆหวังว่าทุกคนจะกดติดตามและกดไลค์กันและคอมเมนต์มาได้เลยถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเล่นเกมอะไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย